ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ปัญหาเรื่องของรายได้ไม่พอกับรายจ่าย คงเกิดขึ้นกับหลายๆคนค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้แบบฟิกนะคะ มาจากทางเดียว เช่นเป็นพนักงานประจำนะคะ ทำให้ต้องหาช่องทางเพิ่มรายได้หรือว่าลดรายจ่ายกันใช่ไหมคะ ทีนี้การลดรายจ่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกอัด เพราะว่าทุกอย่างมันจำเป็นหมดค่ะ จะลดยังไงกัน ทำให้หลายๆคนนะคะเลือกที่จะเพิ่มรายได้ค่ะ หลายคนก็ทำสำเร็จแล้ว บางคนก็ยังทำไม่สำเร็จแล้ว หรือว่ายังทำไม่ดีพอ ช่องทางหนึ่งที่คนนิยมกันมากเลยในสมัยนี้ก็คือการเข้าสู่ออนไลน์ค่ะ แต่การจะเข้ามาในออนไลน์เนี่ยมันจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เราจะต้อง เรียนรู้อะไร เราจะต้องเตรียมอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จและหารายได้ได้ตามที่เราคาดหวังนะคะ วันนี้เนี่ยมีแนวทางในการขายของออนไลน์นะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ ที่อยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์ค่ะ มาดูกันนะคะว่า 8 ข้อที่จะแนะนำเนี่ยคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 สำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าพร้อมที่จะขายของออนไลน์จริงไหม ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย เพราะว่าคุณจะต้องถามตัวเองค่ะว่าคุณพร้อมจริงหรือเปล่า ที่จะเข้ามาสู่วงการของการขายของออนไลน์ เหตุที่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองก็เพราะว่าการขายของออนไลน์นั้นน่ะมันแทบจะต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการขายของในออฟไลน์ ที่คุณอาจจะไปขายของในตลาดนัดในวันหยุดหรือว่าการมีหน้าร้านที่จะเปิด ขายของ ซึ่งการทำออนไลน์เนี่ยมันต่างไปโดยสิ้นเชิง เพราะว่ากิจกรรมการซื้อขายของบนออนไลน์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ โดยไม่มีช่วงเวลาที่ชัดเจน ดังนั้นมันอาจจะมีผลกระทบกับคุณในเรื่องของการทำงานประจำนั่นเองนะคะ ถ้าหากคุณจำเป็นจะต้องสื่อสารกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลา คุณจะต้องรับออเดอร์ มันจะต้องกระทบกับงานของคุณค่ะ แล้วสิ่งนั้นน่ะมันก็คือจะทำให้หน่วยงานของคุณ หัวหน้าของคุณไม่ชอบแน่นอนเลยใช่ไหม ดังนั้นคุณจะต้องถามตัวเองว่าคุณสามารถบริหารจัดการเวลาสำหรับธุรกิจออนไลน์ของคุณอย่างไรค่ะ ข้อ 2 เรียนรู้รูปแบบการขายของออนไลน์ที่เหมาะกับคุณ เมื่อคุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะขายสินค้าออนไลน์เป็นอาชีพเสริม ควบคู่ไปกับการทำงานประจำ คุณอาจจะต้องเริ่มศึกษาก่อนว่าจริงๆแล้วรูปแบบในการขายของออนไลน์รูปแบบไหนมันเหมาะกับคุณ เพราะว่าการขายของออนไลน์นะคะ มันไม่ได้มีรูปแบบเฉพาะเรื่องของการซื้อมาขายไปเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีรูปแบบอื่นๆที่เรียกว่า pre-order หรือการทำ dropship ซึ่งทั้ง2วิธีนี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีการสต็อกสินค้าเป็นของตัวเองค่ะ หรือว่าหากคุณจะขายสินค้าในรูปแบบดั้งเดิม คือการซื้อมาขายไป คุณก็ต้องวางแผนในเรื่องของการซื้อสินค้าขายสินค้าอย่างไร ที่จะไม่กระทบกับการทำงานประจำของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามลูกค้า การรับออเดอร์ การส่งสินค้า เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า ไม่ว่าลูกค้าจะเข้ามาเยี่ยมชมเราตอนไหน สั่งสินค้าของเราตอนไหน เราไม่รู้เลย คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรกับเวลาที่เราจะต้องใช้ในการทำธุรกิจของเรานะคะ 3. การเลือกสินค้าที่จะมาขายค่ะ การเลือกสินค้าอาจจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับใครๆหลายคน บางคนคิดแค่อยากจะมีสินค้าขายออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องขายสินค้าชนิดไหนดี คำแนะนำเบื้องต้นนะคะ ให้คุณเลือกจากสิ่งที่คุณชอบค่ะ หรืออาจจะเลือกจากสินค้าที่กำลังอยู่ในกระแส เพราะถ้าเป็นสินค้าที่คุณชอบ คุณจะมีความเข้าใจดี สามารถตอบคำถามลูกค้าได้ดี ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อถือคุณค่ะ และสินค้าที่กำลังอยู่ในกระแสก็เป็นสินค้าที่ขายได้ไม่ยาก เพราะว่าคนกำลังสนใจ แต่คุณก็ต้องรู้จักสินค้านั้นด้วย เพื่อที่จะได้ตอบคำถามเขาได้เช่นกันนะคะ ลองตัดสินใจให้ดีค่ะว่าคุณต้องการจะนำสินค้ารูปแบบไหนมาขายโดยพิจารณาจากสิ่งที่เราชอบแล้วก็สิ่งที่เป็นกระแสด้วยความรอบคอบที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้มีการขายสินค้าที่ราบรื่นนั่นเองนะคะ ข้อ 4 ต้องรู้เกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายและแพลตฟอร์มที่จะนำสินค้ามาขายนะคะ มาถึงขั้นตอนที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกกลุ่มเป้าหมายของสินค้าค่ะ รวมถึงแพลตฟอร์มที่คุณต้องการจะเปิดหน้าร้านออนไลน์ ซึ่งทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือลูกค้าของร้านคุณ คุณจำเป็นจะต้องกำหนดให้ชัดค่ะว่าใครคือคนที่ต้องการสินค้าที่คุณจะนำมาขาย กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณมีแนวทางในการขายสินค้าที่ชัดเจน ส่วนแพลตฟอร์มนะคะ ที่คุณจะใช้เพื่อเปิดหน้าร้านออนไลน์ ก็มีแพลตฟอร์มหลากหลายในปัจจุบันที่คุณสามารถเข้าไปเลือกตามที่คุณต้องการที่จะเปิดหน้าร้านได้เลยนะคะ แพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลาย เช่น Facebook นะคะ IG TikTok YouTube หน้าเว็บต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Marketplace ต่างๆ นะคะ การเลือกแพลตฟอร์มใดเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกไว้ค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะมีพฤติกรรมบนออนไลน์อย่างไร ถ้าคุณเข้าใจกลุ่มเป้าหมายดีพอ คุณก็จะเลือกแพลตฟอร์มได้ถูกต้อง แล้วการค้าของคุณก็จะเติบโตนั่นเองนะคะ ข้อ 5 ศึกษาการทำการตลาดออนไลน์ให้เข้าใจค่ะ เมื่อคิดว่าจะทำการขายสินค้าออนไลน์ ก็อย่าลืมเรื่องของการทำการตลาดบนออนไลน์ด้วยนะคะ เพราะว่าการทำตลาดออนไลน์เนี่ย เป็นสื่อ กลางที่จะทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้รู้จักคุณ ว่าคุณคือใคร มีสินค้าหรือบริการอะไร ที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้ การทำการตลาดออนไลน์ จึงช่วยทั้งเรื่องการสร้างตัวตนของคุณ ให้กลุ่มเป้าหมายรู้จัก และยังเป็นตัวช่วยที่ช่วยเพิ่มยอดขายสินค้าออนไลน์ของคุณด้วยเช่นกัน ถ้าหากคุณไม่รู้จัก หรือไม่มีความรู้ในเรื่องนี้เลย ก็จะต้องเร่งที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ถี่ถ้วนก่อน ซึ่งการเรียนรู้เรื่องการขายของออนไลน์ มีให้เราเข้าไปเลือกเรียนรู้มากมายในปัจจุบัน มีทั้งคอร์สฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ เราก็จะต้องเลือกในเรื่องที่เราจำเป็นสำหรับการทำออนไลน์ของเราก่อน เพราะว่าหากคิดว่าจะขายของออนไลน์แล้วเนี่ย แต่เราไม่รู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ สิ่งที่เราคิดว่าจะทำมันก็อาจจะยากที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ข้อ 6 สำรวจเงินทุนของตัวเองค่ะ การสำรวจเงินทุนเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการทำธุรกิจ ไม่ว่าธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจที่ทำอะไร จะใหญ่หรือเล็กแค่ไหน ก็ต้องใช้เงินค่ะ เพราะว่าเงินทุนก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำมันหล่อลื่นที่จะช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเราให้เดินไปข้างหน้าได้นั่นเองนะคะ คุณจะต้อง จัดสรรเงิน สำหรับการลงทุนให้พร้อม แบ่งเงินทุนเป็นส่วนๆ และก็บริหารเงินทุนให้ดีค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณทำได้ดีก็จะมีโอกาสที่จะขายของออนไลน์ของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่หากเงินทุนของคุณมีจำกัด มีเงินที่ลงทุนไม่เพียงพอ คุณก็ลองหันไปให้ความสนใจกับ การขายสินค้าออนไลน์ในรูปแบบของ Dropship ก็ได้นะคะ หรือว่าการรับ Pre-order ก็ได้ เพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนค่ะ หรือใช้ก็น้อยมาก จนเรียกได้ว่าการขายของออนไลน์แบบจับเสือมือเปล่าเลยค่ะ แต่คุณก็จะต้องมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นด้วยนะคะ ข้อ 7 ค่ะ เลือกบริษัทขนส่งที่ไว้ใจได้ สิ่งสำคัญอีกเรื่องที่คุณจะต้องทำการบ้านมากหน่อยก็คือเรื่องของการเลือกบริษัทขนส่ง ที่ไว้วางใจได้ค่ะ ให้เข้ามาช่วยดำเนินการจัดส่งสินค้าให้กับคุณ เพราะว่าการจัดส่งสินค้าที่เป็นมาตรฐาน จะเป็นตัวสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้กับลูกค้ามากขึ้น เราจำเป็นจะต้องเลือกบริษัทขนส่งที่มีมาตรฐานและมีเทคโนโลยีในเรื่องของการจัดส่งอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ข้อ 8 การสร้างตัวตนบนออนไลน์ค่ะ สิ่งสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์ค่ะ เพื่อให้เป็นที่รู้จักของกลุ่มเป้าหมายนะคะ คุณต้องพร้อมที่จะเปิดเผยตัวคุณเองค่ะ โดยการเอาหน้าออกกล้องนะคะ ออกมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมาย และมันจะต้องเป็นสาธารณะ ซึ่งมันจะต้องกระทบกับงานประจำของคุณแน่ๆเลย กรณีที่หน่วยงานของคุณเนี่ย ไม่สนับสนุนให้พนักงานออกมาทำออนไลน์ เพราะเกรงว่าจะกระทบกับภาพลักษณ์ขององค์กร ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องจัดตารางเวลาของตัวเองในวันหยุดหรือว่าหลังเลิกงาน ก็มีหลายๆคนนะคะที่เขาออกมาทำแบบนี้ โดยที่ไม่ได้ใช้เวลางานไม่กระทบกับการทำงาน แต่บางคนก็ยังถูกหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเรียกไปตำหนิอยู่ดี แต่เราจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร เราสามารถที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่ามันคือชีวิตของเรา มันคือวิธีการที่จะสร้างอนาคตของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องยืนหยัดให้ได้ ในการสร้างตัวตนเนี่ย เราก็จะต้องมีการออกมาทำคลิปใช่ไหมคะ ออกมาไลฟ์สด มาทำรีวิวสินค้า เพื่อให้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย เขาเห็นงานของเรา เขาเห็นบริการของเรา เห็นสินค้าของเรา แต่เราก็จะต้องทำด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้ไปกระทบกับงานประจำนั่นเอง ตามที่ได้กล่าวไปแล้วในช่วงต้นนะคะ ในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานประจำหรือว่ามีอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถที่จะขายของออนไลน์ เพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเราได้ เป็นสิ่งที่คุณเองก็ทำได้ หากคุณมีแนวคิดเรื่องของการทำงานที่ถูกต้องชัดเจน มีความตั้งใจที่จะทำจริงจัง และพร้อมที่จะลงมือทำมันด้วยความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ คุณมีคุณสมบัติดังกล่าวครบถ้วน เส้นทางการขายออนไลน์ของคุณก็พร้อมที่จะเปิดกว้าง และรอให้คุณเข้ามาประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครยังขาดความมั่นใจในตัวเองในการที่จะออกมาสร้างตัวตนนะคะ และสนใจที่จะลงมือสร้างตัวตนอย่างจริงจัง เพื่อปูทางไปสู่การขายของออนไลน์เพื่อเพิ่มรายได้ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ครูเอวานะคะก็มีคอร์สสอนการสร้างตัวตนสำหรับมือใหม่ค่ะ แล้วก็คอร์สสอนพูดหน้ากล้องอย่างมืออาชีพนะคะ ไว้สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาท้ายคลิปนี้ได้ค่ะครูเอวามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ 5 ท่านในเดือนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจ เอวาอินสปาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ